ครับ ครับสำหรับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของพรกนะครับฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับพรกนี้เนี่ยก็คือกฎหมายหรือเป็นเครื่องมือของกลไกของรัฐ อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าพรกเนี่ย มีเจตนารมณ์หรือวัตถุประสงค์เนี่ยเป็นกฎหมายในเชิงป้องกัน นะครับในเชิงป้องกันนะครับ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะ ให้เจ้าที่ของรัฐเนี่ยได้มีเวลาในการที่จะ ได้พูดคุยกับผู้ต้องสงสัย นะครับผู้ต้องสงสัยนะครับมากขึ้น เพื่อได้รู้ถึงสาเหตุได้รู้ถึงสภาพปัญหาได้รู้ถึงความรู้สึกของผู้ต้องสงสัยนั้นๆน่ะว่าเขาคิดยังไงกับแรงจูงใจในการก่อเหตุครั้งนี้ นะครับ ที่บอกว่าเชิงป้องกันก็หมายความว่า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยนะครับในเรื่องของการ แก้ปัญหาฉับพลันโดยใช้ดุลพินิจของสามฝ่าย นะครับของทั้งทหารของตำรวจนะฮะไม่ต้องศาลนะเรื่องของการค้นนะครับ
ไม่ต้องรอศาล ค่ะ
นะฮะแต่ในเรื่องของการจับกุมนะครับต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับต้องได้รับความเห็นชอบได้รับการอนุมัติ จากศาลเสียก่อน นะครับ โดยขออนุมัติท่านในการที่เข้ามาควบคุมเนี่ยครั้งละ7วันด้วยกัน
รวมกันแล้วทั้งหมดกี่วันคะ
นะครับ รวมทั้งหมดจะต้องไม่เกิน30วันนะครับก็ประมาณ4ครั้งนั่นเองนะครับแล้วที่ควบคุมเนี่ยนะครับที่เราจะต้องมีโอกาสคุยกับเขาเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ในห้องควบคุมเหมือนกับห้องควบคุมเรือนจำหรือโรงพักนะครับแต่เป็นห้องควบคุมพิเศษนะครับซึ่งต้องเจ้าที่ของรัฐเนี่ยต้องจัดเป็นการเฉพาะนะครับแล้วก็อยู่ในความรู้สึกเช่นเหมือนบ้าน
ค่ะ
นะครับเช่นเหมือนบ้านนะครับแล้วเป็นการพูดคุยอย่างปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นิดนึงค่ะพี่ก็คือเท่าที่สังเกตนะคะว่าทำไมผู้ที่ถูกเชิญตัวหรือผู้ที่ถูกจับเนี่ยค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมุสลิมเกือบ
ครับ
100% นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ตัวเองแล้วก็คนในชุมชนในพื้นที่3จังหวัดก็สงสัยว่า เวลาเจ้าหน้าที่ทหารหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตรวจค้นนะคะตั้งด่านจุดตรวจเนี่ยนะคะ ต้องเน้นนะคะพูดถึงเวลามุสลิมเนี่ยจะถูกตรวจเป็นพิเศษมากกว่าไทยพุทธถ้าเห็นว่าเป็นไทยพุทธก็ไม่ค่อยตรวจที่เท่าไหร่อันนี้ก็รู้สึกว่าคนในพื้นที่เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะเนี่ยนี้เป็นการ เลือกปฏิบัติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเรียนยืนยันว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เรียนว่า อันนี้ท่านอาจจะมองมุมหนึ่งนะครับหนึ่งในเชิงนโยบายเนี่ยผู้บัญชาจะเน้นย้ำนะครับว่าการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่จะต้องมีความเป็นธรรมและจะต้องไม่เลือกปฏิบัติ อันนี้ผู้บัญชาจะสั่งตลอด แต่ผมเรียนว่าที่ตรวจค้นรถของคนไทยพุทธเนี่ยที่พบการกระทำผิดนี่ก็มีมากนะครับไม่ใช่ไม่มีท่านจะถามว่าเรื่องอะไรบ้างก็เช่นยาเสพติดใบกระท่อมอะไรบ้างคือเราค้นหมดนะครับทุกๆเรื่องเลยนะครับ แล้วเรียนว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติยืนยันนะไม่ได้เลือกแต่ว่า
ค่ะ
มันอาจจะเป็นความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะเป็นพี่น้องมุสลิม
ผมอยากจะเสริมที่ปฏิมองนิดหนึ่งนะ
คนส่วนใหญ่เป็นยังไง
อ๋อค่ะ
ว่า จริงๆแล้วในเชิงของคดีนะฮะจำนวนคดีที่ศูนย์ดำรงความรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่300แล้วครับตอนนี้410กว่าคดีแล้วครับตอนนี้
อืม
กระจายอยู่ในพื้นที่ของศาลจังหวัดสงขลานาทวีปัตตานียะลานราธิวาส
อืม
เราพบว่า 70-80% ครับนอกจากผู้ที่ถูกเชิญตัวมานะฮะตามพรก.หรือตามกฎอัยการศึกก็ตามท้ายที่สุดฐานะเขาก็เป็นจำเลยต่อศาลเนี่ย นอกจากเป็นมุสลิมแล้วเกือบทั้งหมดนะไม่ใช่เกือบทั้งหมดทั้งหมดเลยฮะที่เรารับผิดชอบคดีอยู่เนี่ยเป็นมุสลิมแล้วเรายังเห็นว่าคนเหล่านั้น จะเป็นอุสตาดหรือเป็นผู้ที่เป็นครูทางด้านศาสนาอยู่ เป็นเสีย 70-80% ทำไมถึงมองว่าเอ๊ะทำไมรัฐถึงเพ่งเล็งไปจับคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับในแวดวงของศาสนาหรือส่วนหนึ่งเขาเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณของคนในชุมชนอยู่ด้วยนะฮะตรงนี้ก็เป็นข้อสงสัยเป็นข้อตั้งข้อสังเกตนิดหนึ่งนะฮะจากข้อมูลสถิติที่เรามีอยู่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
พอดีคุณสิทธิพงศ์คิดว่านั่นเป็นผลมาจากการใช้พรกฉุกเฉินหรือเปล่าคะ
ครับ เท่าที่มีอยู่ในคดีตอนนี้นะฮะที่เป็นคดีเนี่ย ผมเคารพในความคิดของท่านที่เสนอนะครับเมื่อกี้ก็เป็น
ค่ะ
นั่นก็คือตัวบทกฎหมายนะครับ
คือเจตนารมณ์
ครับแต่ว่าเวลามาดูวิธีปฏิบัติเนี่ย นะฮะเราจะได้เห็นภาพว่า ตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายหรือไม่นะฮะดูได้จาก การนำเสนอต่อ คดีของศาลนะฮะ เราพบว่าในชั้นกฎอัยการศึกเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการซักถามนะแต่มันสั้นหน่อย7 วันนะอันนี้ก็จะจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มนะครับปัจจุบันนี้เดิมนี้ก็จะไม่มีการลงลายมือชื่อแต่ปัจจุบันนี้ลงลายมือชื่อแล้วมีคำรับสารภาพชั้นซักถามตามกฎอัยการศึก
อืม
ถ้ายังไม่พอเนี่ยก็จะขยายต่อ ไปสู่กระบวนการซักถามตามพรกฉุกเฉินอีก30 วันก็จะจัดทำเป็นบันทึกการซักถามนี่แหละครับ บันทึกซักถามเดิมผมจำได้ว่าในปี 49 สมัยที่ทำคดีของ8อุสตาโรงเรียนธรรมนะฮะจะทำเป็นบันทึกเป็นรูปเล่มเลยครับท่าน แต่ไม่มีการลงลายมือชื่อรับรองในบันทึกเหล่านั้นเป็นการให้การรับสารภาพหรือหาข้อมูลเป็นการทางด้านข่าวสาร
แล้วเรื่อ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่อย่างนั้นเลยครับ
งไปถึงศาลไหมคะ
เรื่องไปถึงศาลเนี่ยบันทึกตรงนี้ถูกนำไปเป็นหลักฐานในทางศาลด้วย
อืม
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเมื่อนำไปเป็นหลักฐานในทางศาลนี่ก็จึงเป็นคำเราเรียกว่าคำรับสารภาพชั้นซักถาม เกิดขึ้นเป็นรูปเล่มเป็นพยานหลักฐานต่อศาลนะครับ ท้ายที่สุดเนี่ยก็อยากเรียนตรงๆว่าศาลไม่รับฟังหรอกครับถ้าไม่มีหลักฐานพยานหลักฐานอื่นนำมาประกอบเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคือพยานบอกเล่า
ค่ะ
นะฮะไม่มีสิทธิ์ของผู้ที่ให้ถ้อยคำเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยเท่านั้นเองนะถ้าไม่มีพยานหลักฐานอย่างอื่นเข้ามาประกอบด้วยเนี่ยศาลจะยกฟ้องจะเป็นส่วนใหญ่เรามีสถิติยกฟ้องจากการนำเสนอคดีแบบนี้เนี่ยจำนวนมากถึง60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ครับผม
คราวนี้มันกฎหมายพิเศษเนี่ยแท้จริงก็ต้องยอมรับตรงไปตรงมากันใช่ไหมคะมันก็ขัดรัฐธรรมนูญเนาะท่านพีระ
ครับ
ท่านจำลอง
ก็ กฎหมายพิเศษเนี่ยผม
ค่ะ
ก็คิดว่าคืองี้เราต้องมาเริ่มจากตัวปัญหาก่อน นะฮะ
ทำไมจำเป็นต้องใช้
เพราะว่า คือก็เหมือนหมอนะครับ จะค้นคว้าหายามาแก้ไขอะไรอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องเริ่มต้นมาจากปัญหาก่อนนะครับเราต้องยอมรับว่าในพื้นที่3จังหวัดเนี่ย เป็นปัญหาที่มันพิเศษกว่าที่อื่น ใช่ไหมฮะมันไม่ใช่อาชญากรรมปกติ
อืม
นะฮะมันเป็นปัญหา อาชญากรรม ซึ่งผู้ก่อปัญหาอาชญากรรมเนี่ย มีโครงสร้างมีจุดมุ่งหมายมีแรงจูงใจเป็นพิเศษกับปัญหาอาชญากรรมปกติ
แล้วมันพิเศษสำหรับใครอะคะตรงนี้อะค่ะ
นะฮะ ก็นี่นะมันก็ต้องหาความจริงฮะ เราก็ต้องมีวิธีการที่จะแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับที่ จะมาให้รู้ว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรนะฮะในเมื่อเราใช้เครื่องมือทางกฎหมายปกติเนี่ยยังไม่สามารถที่รู้ข้อเท็จจริงได้รัฐนะฮะซึ่งเป็นคนดูแลสังคมส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องหาเครื่องมือมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พรกอัยการกฎอัยการศึกก็ดีเนี่ยก็คือเครื่องมือพิเศษอะไรซึ่งปกติเนี่ยเขาก็ใช้กันมาตั้งแต่อดีตแหละนะไม่ใช่เพิ่งจะมาใช้เฉพาะตั้งแต่ปี47อันนี้นะครับ
คราวนี้
นะฮะ
ตอนนี้เป็นการต่อการพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นครั้งที่17
ครับ ครับครั้งที่ 17เมื่อวันพุธ
ใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะต้องได้คุยกันนะคะไม่ทราบว่าอาจารย์สงวนคิดว่าการต่อครั้งที่17เนี่ยท่านเห็นด้วยไหมคะ
ครับ
คือไอ้ตรงนี้มันเป็นเครื่องมือของทางหน่วยรักษาความมั่นคงอยู่แล้วก็เห็นด้วยที่จะต้อง
ค่ะ
ดำเนินการในการต่ออายุตรงนี้ออกไปนะครับแต่ผมอยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของความพิเศษของคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่มันต่างจากที่อื่นที่ว่า สมมติว่าเกิดเหตุวางระเบิดเกิดเหตุลอบยิงอย่างเช่นว่าพี่น้องเพื่อนครูของผมโดน ยิงแล้วก็เผาเนี่ย
ค่ะ
เกิดในชุมชน
อืม
คนมากมายครับเห็นแต่ว่าถ้าตำรวจทหารไปถามนี่
ค่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นหมดเลยเหมือนกันหมดเลย มันต่างจากที่อื่น
อืม
จากที่อื่นเนี่ยผมเชื่อแน่ว่าเกินว่า
ค่ะ
ถ้าจากสงขลาขึ้นมาเนี่ยพี่น้องเราคงจะบอกได้ว่าคนนั้นใส่เสื้อสีนั้นหน้าตาอย่างนั้นบอกได้ครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันเกิดมาจากว่า ถ้าให้เบาะแสอะไรออกไปแล้วเนี่ย ปัญหา ที่จะตามหลังมาก็คือ ความปลอดภัยของเขาเจ้าหน้าที่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ความปลอดภัยกับเขาได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่กล้าที่จะยืนยันว่าคนนั้นคนนี้แต่ถ้า การบังคับใช้กฎหมายตรงนี้สามารถที่จะทำได้อย่างเต็มที่แล้วนี่ผมเชื่อแน่ว่าพี่น้องประชาชนก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือครับ
อืม อืมค่ะ
ผมขออนุญาตเสริมเมื่อกี้เห็นพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ คดี400 คดีค่ะ
กระบวนการ นะฮะนิดหนึ่ง ก็คือ ในเรื่องของการ ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องทางคดีเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วนะฮะ ผมขอยืนยันได้ว่าทางตำรวจเราซึ่งเป็นกลไกของรัฐซึ่งได้รับมอบจากสังคมให้มาดูแลทางด้านนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะฮะขอยืนยันได้ว่าเรา เน้นนะครับแล้วให้ความสำคัญแล้วมุ่งมั่นนะครับว่าเราต้องยึดหลักของนิติธรรม นะครับหลักนิติธรรมหลักความยุติธรรมหลักความโปร่งใสนี่คือนโยบายของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบันที่หลังจากที่เราเข้าไปแก้ปัญหาแล้วเราได้มีการปรับตัวอย่างรุนแรง ไม่อย่างนั้นทาง3จังหวัด